บ่ลุก บ่ลุก อ้าว เจ้าไข่ไก่คลอดลูก ออกมาเป็นลูกชายนะ ช่วงตี 4 เมื่อคืนนี้เนาะลูกเนาะ <laughs> เอ้ย ช่วงตี 4 เมื่อคืน เอา ชื่อว่าเจ้าซีนินนะครับ เจ้าซีนิน เจ้าซีนิน เป็นเพศผู้นะ ขี้แตก นอน มีแต่นอน ควายน้อยก็ส่ำเด็กน้อย สำบายดีครับ พี่น้อง สู่หม่องสู่บ่อน สุขสลอกจอกแจ สุขเสมอแม่นเป็นแฟนกันคือเก่าคือเก่า คึดฮอดซุมหมู่เจ้าจังโง่โค้งแม่นเจ้ามา สุขเสมอมั่นเสมอมันเครือไหม อันความเจ็บอย่าสิได้ อันความไข้อย่าสู่สูน สำบายดีปีใหม่ 2567 สู่คู่สู่คนเด้อ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2567 เจ้าไข่ไก่ก็ออกลูก ช่วงตี 4 พี่น้อง ได้เป็นควายดำนะ ปีกายนี่ได้เจ้าภูผาเป็นควายดอน เจ้าควายดอน เจ้าภูผาเป็นเพศผู้ ปีนี้ได้ควายดำเป็นเพศผู้เช่นเดียวกัน ได้ลูกชายว่าเถาะไป ชื่อว่าเจ้าซีนิน อ้ายชื่อภูผา น้องก็ชื่อว่าซีนินนะครับ พอได้ช่วงตี 4 นะ ออกลูกได้งามครับ แล้วก็มุก ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ส่วนน้องควายเขาก็ให้ครึ่งเดียวครับ อีกครึ่งหนึ่งก็หลุดเข้าไป ก็เลยเอาครึ่งหนึ่ง นอกนั้นก็ให้เพิ่นได้ออกในช่วงหลังๆ ให้เพิ่นได้กินเข้าไปบำรุงตัวตนของเจ้าของนะ นี่แหละครับ คนกับควายพี่น้องเอ้ย เลี้ยงควายกะออกลูกให้สู่ปีสู่ปีจั่งซี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับคนเลี้ยงควายก็ได้นะ เพิ่นก็ยังบ่แข็งแรงเนาะ เจ้าซีนินนี่กำลังพักผ่อนนะ กำลังพักผ่อนหย่อนกายาว่าเถาะไป ขอบคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามารับชม ขอบคุณความรัก ขอบคุณความเมตตา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะ มังกรน้อยก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งไว้ เพื่อทุกท่านสิได้บ่พลาดการรับชมคลิปที่จะสร้างสรรค์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ เอา พักผ่อนลูกเอ้ย พักผ่อน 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 พักผ่อนลูกเอ้ย ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง โชคๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คนเด้อ ในปี 2567 นี้ ทำสิ่งใด คิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกๆ ท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงกัน อโรคยาปรมาลาภา สทาโสตถี ภวันตุโว สำบายดี สำบายดีครับผม